อ่านั่งรวม อ่ะคือคือมีสองช้อยตอนเนี้ย อะไรนะ
ใจตอนนี้
ตกลงว่า นั่งทำนั่งทำให้นั่งทำ เอาเอาตกลงคือเอาสักหนึ่งอย่าง พวกเราเอาไหนครับระหว่างอันนี้กับอันนี้ ใครใครเอาอันนี้ยกมือขึ้นนะ ใครเอาอันนี้ยกมือขึ้นนะ มีไม่พูดไม่ออกเสียงด้วยนะ อ่าโอเคครับท่านี้นะครับ อ่าแต่ก่อนที่จะไปอย่างอื่นนะครับ บางจะไม่ปล่อยผ่านตรงนี้นะครับเมื่อสักครู่บางจับเวลาอยู่ที่ห้าสิบวินาทีสำหรับการที่บางเปิดประเด็นไปว่ามีใครจะเสนอไหมครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่บางบอกว่าตอนบางเป็นประธานสภานักเรียนสิ่งที่บางกลัวที่สุดและสิ่งที่บางเสียใจทุกวันนี้ คือเวลาที่ เขาให้เสนออะไรเขาให้คิดอะไรที่ต้องเสนอในองค์รวมเราไม่กล้าเสนอครับ เราเอาความกล้าของเราไปฝากกับเพื่อนนะ เชื่อไหม บางทีมันเป็นความคิดเราไงโอ้โหมึงบอกสิอย่างเงี้ย มึงบอกเขาสิเนี่ยเนี่ยมึงบอกดิอย่างเงี้ยถูกเชื่อกูดิ จริงไหมครับ อ่าหรือบางทีเราก็ฝากความหวังไว้กับเพื่อนมึงอ่ะ มึงอ่ะ มึงอ่ะ อ่า อ่านี่นะครับ เราจะไม่ว่า สิ่งแบบนี้นะครับที่เกิดเกิดในบรรยากาศของสภารุ่นบางนะมึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะอย่างเงี้ยประชุมหนึ่งชั่วโมงนะครับ ได้แค่เรื่องเข็มอย่างเดียวเพราะมึงอ่ะมึงอ่ะ มึงอ่ะ แล้วสุดท้ายรู้ไหมครับไอตอนที่ประชุมเนี่ยใครเห็นด้วยไหมอ่ะยกมือหมดเลยเห็นทำเข็ม แต่ออกมานอกประชุมรู้ไหมครับคนแรกที่เดินมาหาบังแล้วคุยกับบังเนี่ยคำแรกก็เปิดมา เอาเอาเข็มมาทำอะไรวะเอามาทิ่มอะไร อ่า ทีตอนอยู่ในห้องมึงเสือกยกมือกับเขาด้วยแต่พอออกมาเฮ้ยเอาเข็มมาทิ่มอะไรอ่ะงานก็ยังไม่มีนะมาทิ่มอะไรอ่ะ เอาเข็มมาทิ่มอะไร นะ คือเราเห็นต่างเราเห็นค้านแต่เราไม่ได้ค้านในที่ประชุมเลยครับ แต่เรามาค้านข้างนอกครับ นี่นะฮะปัญหาจะเกิดนะครับเวลาที่เป็นทีมเดียวกันอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องงานเคลียร์กันให้เรียบร้อยนะครับ ในองค์ประชุมเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วเมื่อมีมติออกมาแล้วอย่างเมื่อสักครู่บางทำให้ดูคือจะเอาท่าไหนอ่ายกมือขึ้นเห็นไหมครับให้มีมติออกมามติต้องเป็นมติอย่างเรานะไม่ใช่เห็นเฮ้ยคนส่วนใหญ่เขาเป็นนั้นก็เอาด้วยเว้ย แต่ถ้ามันเป็นความคิดของเราเราเห็นต่างได้ฮะ เห็นต่างได้ไม่ได้หมายความว่าถ้าผิดแผกออกไปมึงเตรียมตัวโดนกระทืบหลังจากนี้ ไม่มีฮะ มันเป็นความคิดของเราเรามีเหตุผลเราก็เสนอได้เราก็พูดเหตุผลเราได้ นะครับฉะนั้นเวลาที่เรามีความคิดอะไรที่เขาให้เสนอพยายามเสนอมาแสดงมันออกมานะครับอย่าเก็บเอาไว้หรืออย่าเก็บออกไปพูดกันข้างนอกเมื่อจบในที่ประชุมมีมติมาเรียบร้อยแล้วออกไปข้างนอกคือการปฏิบัตินะครับไม่ใช่การไปนั่งเถียงกันไปนั่งพูดกันแล้วไอ้ที่ให้เขาเถียงกันเนี่ยพูดกันเนี่ยมันอยู่ในห้องประชุมนี่อยู่ในวงประชุมเถียงกันให้เรียบร้อยครับอยากจะเถียงอะไรเถียงกันเลยถ้าจบออกไปคือให้ไปปฏิบัติแล้วนะครับอ่ะเรากลับมาสู่นกนางนวลของเรานะอ่าเมื่อกี้ได้แล้วนะนกนางนวลอ่าเมื่อกี้ท่านกนางนวลนกนางนวลทำไงครับอ้าวทำทุกคนเลยนกนางนวลอ่าผู้หญิงผู้หญิงนกนางนวลปีกจะตีแว่นแล้วนะอ่าปีกจะตีกันเองแล้วนะอ่าห่างๆหน่อยก็ได้วันนี้ห่างแล้วนะเออห่างหน่อยอ่าเออไม่ได้ห่างไปปลูกข้าวกันเออโอเคอ่านี่นกนางนวลโอเคไม่กัดนะโอเคนกนางนวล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 บินหน่อยฮะวีบินหน่อยฮะวีเออบินขึ้นไหมอ่านกมีนกปีกหักด้วยนกนางนวลนกนางนวลต่อไปครับต่อไปเอามือลงก่อนมันมีนกนางนวลต่อไปคำว่านอนหนาวนอนหนาวเสนอมาครับใช้ท่าอะไรครับนอนหนาวนอนหนาวอ่าลุกขึ้นลุกขึ้นนะลุกขึ้นหน่อยอ่ามีเสนอไปแล้วนอนหนาวทำท่าว่าอ่านอนหนาวหนาวน่าดูเลยนะนอนหนาวรับไหมครับอันนี้รับไหมอ่าใครเอายกมือขึ้นโอ้คงจะเป็นเอกฉันท์นะโอเคนอนหนาวอย่างนี้นะอ้าวนกนางนวลนอนหนาวหนาวสุดๆเลยนกนางนวลนอนหนาวนอนหนาวหนาวไม่มีนกนางนวลนอนหนาวต่อไปคำว่าเกาะกิ่งมะนาวท่าอะไรครับยกมือเสนอได้เลยเกาะกิ่งมะนาวเออเกาะกิ่งมะนาวอะไรวีวีท่าไหนอะวีวีเกาะกิ่งมะนาวที่วีเอาวีเสนอหน่อยวีเกาะกิ่งมะนาววีเสนอเกาะกิ่งมะนาวหน่อยไอตอนเกาะไม่เท่าไหร่แต่หน้ามันฟินมากเลยไหนนะลุกลุกขึ้นให้เพื่อนดูหน่อยว่าเพื่อนจะรับไหมอันนี้ข้างหน้าหน้าหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ครบไม่ได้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 เออเกาะกิ่งมะนาวเอาไหมเอาไหมไอทีหนึ่งเกาะกิ่งมะนาว เอา รับยกมือขึ้นครับรับยกมือขึ้น รับรับรับยกมือขึ้นนะ อ้าวโอเคมีเข้าได้ พร้อมนะครับเกาะกิ่งมะนาวของพวกเราพร้อมนะฮะ เกาะกิ่งมะนาว เกาะกิ่งมะนาว นกนางนวล นอนหนาวเกาะกิ่งมะนาว นกนางนวลนอนหนาวเกาะกิ่งมะนาว นอนหนาว นกนางนวลเกาะกิ่งมะนาว นอนหนาว นอนหนาวเกาะกิ่งมะนาวนกนางนวลเกาะกิ่งมะนาว นอนหนาว นกนางนวลนอนหนาวเกาะกิ่งมะนาว ต่อไปคำว่านอนนิ่งฮะ นอนนิ่งฮะเสนอมา มีใครเสนอครับยกมือขึ้นเลยนอนนิ่ง อ่าเอาความหวังไปฝากให้เพื่อนนะ จะเห็นตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างนะยกมือเสนอเลยครับ อ่ะ เสนอยังไงครับ เอานิ่ง เอาเอาไปทางไหน เอา เอาไปทางขวา เอาไปทางขวานอนนิ่งอย่างนี้รับไหมครับ อ่ารับนะเอานอนนิ่ง นอนนิ่ง นอนนิ่ง นิ่งแล้วนะ นกนางนวล นอนหนาวเกาะกิ่งมะนาวนอนนิ่งนกนางนวลนอนนิ่ง เกาะกิ่งมะนาว นอนหนาว นอนหนาว นอนนิ่งเกาะกิ่งมะนาว นกนางนวลนกนางนวลนอนหนาวเกาะกิ่งมะนาว นอนนิ่งนอนนิ่งนี่นิ่งไปแล้วนิ่งอย่างเดียวเลย นอนนิ่งเกาะกิ่งมะนาว นอนหนาว นกนางนวล นอนหนาว เกาะกิ่งมะนาว นอนนิ่งนกนางนาว นะไม่มีนะนกนางนวล นอนหนาว เกาะกิ่งมะนาว นอนนิ่งนอนหนาว นกนางนวล นกจะเป็นกระหังแล้วนะ เอาให้เป็นให้เป็นนกนะทำให้เป็นนกนะสมาธินะครับ ผมเชื่อว่าตอนเนี้ย หลังจากที่ประมวลไม้ตั้งแต่ปรบมือตอนเนี้ยสมาธิหลายๆคนเริ่มมาแล้วนะอ่าจากไอ้นกนางนวลนะฮะอย่าไปนอนแทนมันนะ อ่านกนางนวล นอนหนาวเกาะกิ่งมะนาวเดี๋ยวเดวีมึงไปนอนนิ่งก่อนแล้วทำไมอ่ะ เออเออ เอามานะจูนใหม่ มาจูนใหม่โอเคจูนดอนเมือง อ่าจูนดอนเมืองนะของสมมติเขา นะนกนางนวล นอนนิ่ง นอนนิ่งเอวีนอนนิ่งทีนอนนิ่งมึงไปนอนหนาว นกนางนวล นอนหนาว เกาะกิ่งมะนาว นอนนิ่งนอนหนาว นอนนิ่ง นอนหนาว นอนหนาว นอนนิ่งเกาะกิ่งมะนาว นกนางนวล นอนหนาวเกาะกิ่งมะนาว นอนนิ่ง นกนางนวลนอนนิ่งเกาะกิ่งมะนาว นอนหนาว นอนหนาว นอนนิ่งเกาะกิ่งมะนาว <laughs> เอาผมมือให้ตัวเองนะครับ อ่า ก็แสดงว่าสมาธิเริ่มมากันมากขึ้นนะครับเริ่มมากันมากขึ้นทีนี้ นะครับทีนี้ลำดับต่อไปนะครับ ขอคิดว่าเป็นคำสั่งคงไม่ยากนะฮะ คณะกรรมการสภานักเรียน นะครับตั้งวงเป็นวงกลมครับหนึ่งวงครับ โอ้โหรวดเร็วมากเลยนะครับ อ่าตั้งวงนะ บางคนถนัดนะตั้งวงเนี่ยถนัดเลย อ่าของชอบเลยนะ อ่าขยับนะขยับนะ
ไม่อย่าอย่าชิดอย่าชิดมาก
ไม่ต้องชิดมากครับไม่ต้องชิดมาก
ไม่ชิด ให้ให้ตัวมันให้มันฟรีหน่อยเวลาทำกิจกรรมอย่าไป
อ่า
ไม่ต้องรัก
เนี่ยทางนี้อย่ามา อย่ามา อ่านิดนึงพอแล้ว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  โอเคนะครับ เป็นวงกลมนะครับ
คือให้ให้พร้อมที่จะทำกิจกรรมได้นะครับถ้าชิดกันมากก็ทำไม่ได้มันผิดอ้าว
อ่ะเราก็จะนั่ง นะครับ ตั้งวงนะมีคนรับก็ยกมาได้เลย
ลาฮะ
อ้าวทีนี้นะครับฟังคำสั่งให้ดีนะไม่เป็นอุปสรรคกับบางตอนนี้บางก็จะใช้บางฟังนะครับ คำสั่งง่ายๆครับกติกาง่ายๆนะครับที่ว่าทำได้ทุกคนก็ทำกับเด็กอนุบาลมาแล้วเด็กอนุบาลทำได้หมดเลยนะ กรรมการสภาไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า ง่ายๆครับ นะอันดับแรกครับน้องยกมือทั้งสองข้างขึ้นมานะครับ นะยกมือสองข้างขึ้นมา มีจะเกาะอย่างเดียวเลย อ่ายกมือสองข้างขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วน้องเบนมือขวาไป อ่าเบนมือขวาไป คว่ำในลักษณะที่คว่ำนะครับ แล้วบิดมือซ้ายไปแบอย่างนี้ อ่าอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะ นี่คือหนึ่ง นี่คือหนึ่งนะครับอ่าน้อง ถ้าผมบางบอกว่าหนึ่งให้ปกปกลงมาเลยนะครับอ่าปกลงมาอย่างนี้คือหนึ่งในลักษณะนี้นะหนึ่ง หนึ่ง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 กดแรงๆนะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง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 ต่อไปสองครับ นะสองให้สลับครับมือที่คว่ำให้แบ มือที่แบให้ พร้อมตบลงไปนะครับนี่คือสองนะนี่คือสองอ่ะสอง สอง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 หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองอ่ะอย่ามั่วนะหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง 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 สองหนึ่ง สอง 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 หนึ่ง สองยากไหมครับ ยากไหม น้องรู้ไหมมันไม่ได้ยากเลยมันอยู่ที่สมาธิ อ่าอยู่ที่สมาธิเลย นะครับน้องตั้งสมาธิดีๆครับ มีสมาธิครับมีสมาธินะพร้อมนะหนึ่งใหม่นะหนึ่ง สอง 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 หนึ่ง สองหนึ่ง สองหนึ่ง สอง อ่าได้ยังได้ยัง ได้ยัง อ่ะเริ่มได้แล้วนะ หนึ่งขวาคว่ำ
มือขวาคว่ำ
อ่าหนึ่งขวาคว่ำซ้ายแบ
หนึ่งเนี่ยคว่ำมือขวา มือซ้ายแบสองก็มือซ้ายคว่ำมือขวาแบ
สอง ขวาแบซ้ายคว่ำ อ่าอย่างนี้นะ อ่ามันจะอยู่ลักษณะนี้ นะ เออมันอยู่ลักษณะนี้นะครับ นะถ้าน้องคว่ำตั้งแต่หนึ่งถูกนะสองไม่ใช่ปัญหาแล้ว น้องต้องรู้จักหาทริคในการจำของตัวเองนะครับนะถ้าเราคว่ำหนึ่งถูกไม่ต้องกลัวว่าสองมันจะไปผิดนะเพราะว่ามันจะเป็นอัตโนมัติมันอยู่แล้ว อ่า อย่างนี้นะครับนะทดลองใหม่ หนึ่ง สองหนึ่ง สองเร็วขึ้นนะหนึ่ง สองหนึ่งสองหนึ่ง สองหนึ่ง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 สองอ่ะต่อไป ต่อไปจะมีสามสี่ห้า ไม่ยากครับสามสี่ห้าแค่ปกฮะสามสี่ห้าอย่างนี้ครับอ่าสามสี่ห้า พร้อมนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งเลยนะพร้อมเตรียมพร้อมหนึ่งพร้อมนะครับพร้อมแล้วเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้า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  อ่ะทีนี้ครับ ให้พวกเราปรบมืออย่างนี้ไปด้วยนะพร้อมกับพูดไปด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าพูดไปด้วยนะครับนะเพื่อความง่ายในการจำที่มากขึ้นพร้อมนะเราพร้อมแล้วเริ่มครับ หนึ่งสอง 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 โอเคหยุดก่อน อ่า ทีนี้ เมื่อพูดการฝึกสมาธิการตื่นตัวตื่นรู้ของเรารู้ว่าอวัยวะของเราทำอะไรอยู่ส่วนไหนทำอะไรอยู่นะครับ ฉะนั้น